สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้เรามาทำตอกกันนะครับ เป็นงานก้านลานเม็ด เอ่อก้านลานแบนนะครับ พอดี พอดีลูกค้า ขอเป็น เอ่อข้างละ ยี่สิบสี่ใบนะครับ จัดให้ตามขอนะครับ เป็นงานก้านลาน อ่า เม็ดอ่าใบแบนนะครับ หรือว่าก้านลานธรรมดานะครับ ก็วันนี้ก็มาเข้าตอกนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับมาเริ่มเริ่มกันเลยนะครับ ข้างแรก อันนี้จะใส่ไปทั้งหมดก็สิบ สิบหกใบนะครับ รอบนี้รอบแรกนะครับ จะใส่ไปสิบหกใบนะครับ เอ้ยสิบหก บวกเจ็ด เป็นยี่สิบสามใบนะครับ ก็จัดไปนะครับ ข้างละยี่สิบสี่ก็น่าจะใส่ประมาณสิบเจ็ดใบนะครับ สิบเจ็ดใบบวกเจ็ดใบรอบนอกนะครับ ก็เป็น ยี่สิบสี่พอดีนะครับ เนี่ยครับจัดใส่เข้าไปนะครับ รอบนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ น่าจะวางไปทั้งหมดสิบเจ็ดใบนะครับ เป็นงานก้านลาน แบนธรรมดานะครับ เป็นงาน ตัวแบนนะครับ ไม่ใช่ตัวเม็ดแตงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบนนะ พอดีท่านลูกค้าโทรมาสั่งเมื่อวานนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอเป็น สี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซน สี่สิบเซน ยี่สิบสี่ใบนะครับ ข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับ อยากได้ก็จัดให้ตามร้องขอนะครับ จัดไปนะครับ โอเค เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นที่สองกันต่อนะครับ นี่คือชั้นแรกนะ โอเคครับ